พระปิดตามหาเศรษฐีหลวงปู่คำพันธ์วัดพระธาตุมหาชัย ฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอก ด้านหลังตอกโค้ดเลข สองสี่ศูนย์เจ็ด ซึ่งเป็นเลขคู่ทรัพย์คู่เจรจา ประวัติหลวงปู่คำพันธ์โดยย่อท่านได้บรรพชาที่วัดศรีบุญเรือง บ้านหนองหอย อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม หลังจากได้บวชสามพรรษาท่านก็ออกธุดงค์และได้ไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับชีปะขาวชื่อครุฑอยู่สี่เดือน หลังจากนั้นท่านได้ไปเรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์เสา ซึ่งเป็นหนึ่งในแม่ทัพธรรมสายอีสานอยู่หนึ่งปี หลังจากนั้นท่านก็ได้ธุดงค์แถวอีสานและข้ามไปฝั่งประเทศลาวเป็นเวลา สี่สิบ ปี จึงกลับมาประเทศไทยเมื่อพศสองสี่เก้าห้า ท่านได้นำญาติโยมจากบ้านหนองหอย อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม จำนวนห้าครอบครัว มาสร้างบ้านและวัดใหม่ที่บ้านมหาชัย ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดพระธาตุมหาชัยในปัจจุบัน และพระธาตุนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้เสด็จมาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยพระองค์เอง ซึ่งหลวงปู่คำพันธ์นี้ท่านเป็นพระสายวิปัสสนาและเก่งทางด้านพุทธาคมเป็นอย่างยิ่ง เป็นที่เป็นที่นับถือของประชาชนในละแวกนั้น และประชาชนที่อยู่ห่างไกล